สวัสดีทุกคน เนี่ย ใบเอง คลิปนี้ใบจะมาเล่าเรื่องราวการเดินทางไปสู่ฝันของใบที่จะได้เป็น Free Fire Idol ถึงแม้ว่าตอนนี้การแข่งขันจะยังไม่จบ แต่ใบก็อยากจะเล่านะ เริ่มต้นด้วยการบินกลับมาจากสวีเดนก่อนค่ะทุกคน ไม่ว่าความฝันของใบจะอยู่ไกลแค่ไหน ใบก็จะไปให้ถึงค่ะ รอบนี้ก็นั่งเครื่องยาวๆไปเลยสิคะ เกือบ 20 ชั่วโมงเนี่ย พอถึงไทยเราก็ไปที่ตึก AIA กัน สถานที่นี้เป็นสถานที่แรกสำหรับนัดเจอทุกคนค่ะ แล้วเราก็ไปเข้าค่ายอบรมกันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง และจะบอกว่าเรื่องราวระหว่างที่ใบอยู่ที่รีสอร์ท3วัน2คืนในการอบรม Free Fire Idol นั้น สนุกมากๆ ใบได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้เจอใครหลาย ๆ คน และได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ อีกมากมาย จะบอกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการเดินทางกลับมาครั้งนี้มาก ๆ เลยค่ะ แน่นอนว่าเป้าหมายปลายทางเราสำคัญ แต่ใบก็ไม่ลืมที่จะเก็บเรื่องราวระหว่างทางค่ะ สำหรับการแข่งขัน Free Fire Idol ในครั้งนี้ใบทุ่มเทแล้วก็เต็มที่มากๆ มีหัวเราะบ้าง ยิ้มบ้าง ร้องไห้บ้าง เหนื่อยบ้าง แต่ใบก็ไม่เคยท้อค่ะ เพราะความฝันของใบนั้นสำคัญกว่า ขอบคุณการแข่งขัน Free Fire Idol ในครั้งนี้และทุกๆ อย่างที่เกิดขึ้นระหว่างทางที่ทำให้ใบได้กลับมาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและสดใสอีกครั้งหนึ่ง ใบสัญญาว่าใบจะไม่ยอมแพ้แล้วสู้ต่อไปค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยโหวตให้ใบด้วยนะ